5 สุดยอดยันเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม การสักยันต์เป็นการสักที่ต่างจากการสักทั่วไปที่เน้นเรื่องความสวยงาม แต่การสักยันต์มีจุดประสงค์หลักในเรื่องของความเชื่อทางไสยศาสตร์ เช่น สักแล้วจะทำให้มีโชคแคล้วคลาดปลอดภัย อยู่ยงคงกระพันและพ้นจากอันตรายต่างๆ โดยมีความเชื่อว่ารูปแบบลายสักหรือยันต์แต่ละชนิดจะให้คุณที่ต่างกัน ซึ่งวันนี้จะนำเสนอ 5 สุดยอดยันต์เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม 1. ยันต์เพชรพญาธร เป็นที่สุดของยันต์มหาเสน่ห์ซึ่งได้รับความนิยมมากที่สุด เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เจ้านายเมตตาให้ความอนุเคราะห์ หรือผู้ที่ต้องการเสน่ห์รุนแรง ติดต่อเจรจากับใครก็ได้รับความร่วมมือ ความช่วยเหลือ และเหมาะมากสำหรับผู้ที่ต้องการหาแฟน อยากมีเสน่ห์ดึงดูดใจเพศตรงข้าม หรือเพศเดียวกัน อยากให้แฟนกลับมารัก กลับมาหลง 2. ยันกวางเหลียวหลัง มีพลังทางด้านมหาเสน่ห์และมีพลังอำนาจอิทธิคุณวิเศษ ในเรื่องความรัก เสริมชะตาเมตตามหานิยม บารมี อำนาจ ตบะ เดชะเป็นมงคลแก่ตนเอง อีกทั้งยังเสริมโชคลาภและเงินทอง คนรักใคร่เมตตาอุปถัมภ์ค้าขายประสบความสำเร็จ มีกินไม่มีหมด ยากจนไม่เป็น เรียกคนทั้งหลายให้รักใคร่และเมตตา ที่เปรียบดังเทวดามาเอ็นดูค้ำชูช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเรียกคนเรียกรักเรียกทรัพย์ เรียกลาภถือเป็นยันที่เป็นวาสนามหามงคลแก่บุคคลนั้น 3. ยันสาริกาคู่หลงรัง พุทธคุณทางด้านเมตตามหานิยมเป็นเลิศ ใครชอบของแรงมากด้วยพลังเสน่ห์ ดึงจิตดึงใจคนรักให้หลงไหล ไม่ไปรักคนอื่น รักเราคนเดียว 4. ยันพุทธซ้อน ได้นำมาใช้ในการลงณหน้าทองเมตตามหานิยมโชคลาภทำให้ผู้ใหญ่เมตตารักและเอ็นดู ต้องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นมหาเสน่ห์รุนแรง ยันพุทธซ้อนถือว่าเป็นดีที่สุดและเป็นที่นิยมที่สุด 5. ยันจิ้งจกมหาเสน่ห์เป็นยันที่มีพุทธคุณด้านมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมและเรียกทรัพย์ ว่ากันว่าหากผู้หญิงสักตรงที่ลับจะช่วยมัดใจผู้ชายได้ การสักยันต์แต่ละแบบนั้นก็ต้องเลือกผู้สักและข้อปฏิบัติตามข้อห้ามต่างๆที่มากกว่าคนทั่วไป และก็ต้องอยู่ในศีลธรรม รักษาศีลห้าเพื่อคงไว้ซึ่งมนต์ขลังของยันต์เหล่านั้น